ไปครับ ส่งเสบียงครับ ครับ แล้วครับ เป้าหมายลำแรกครับ มื้อนี้มาสองลำเที่ยวเดียวเลยครับ ไปเลยครับผม ไข่ครับ ไข่ โอ้ โอเค รอครับผม ครับผม ครับ ไปลูก เรียบร้อยครับ ไปลำสองต่อครับบัดนี้ ถึงแล้วครับ เป้าหมายลำสองครับ อ๋อ ลำนี้มีเครนมารับครับ ครับ คลื่นมากครับผม คลื่นมากครับ ต้องหลบคลื่นก่อน นะครับ
เพื่ออะไร ให้บังมาบอก ให้บังมาบอกว่าเปลี่ยนหรือเรือ บัง ให้บังมาคอยให้สัญญาณ
เออ เลือดกิ้ง เลือดกิ้ง ไอ้เพชร
รอบสอง รอบสอง นะครับ ส่งลูกเรือขึ้นเรือก็เป็นแล้วครับผม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เดินทางกลับบ้านครับ